ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นผู้ซึ่งไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดย พระองค์เอง สวัสดีค่ะท่านกัลยาณมิตรผู้ฝักใฝ่ในธรรมทุกๆท่าน ณ โอกาสบัดนี้จะขอนำธรรมะเพื่อให้ทุกท่านนำไปโยนิโสมนสิการ และนำไปประพฤติปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมตามโอกาสต่อไปค่ะ ณ โอกาสบัดนี้จะขอหยิบยกธรรมะที่กล่าวว่าด้วยเรื่อง ธรรมะคือหน้าที่ คนส่วนมากนะคะ มักจะเข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมนั้นจะต้องไปทำที่วัดที่สำนักต่างๆ จะต้องทิ้งบ้าน ทิ้งหน้าที่การงานให้หมดก่อน หรือต้องบวชเสียก่อนถึงจะทำได้ โดยเข้าใจหรืออ้างว่าเรายังมีภาระรับผิดชอบมากยังไปไม่ได้ ติดนั่นติดนี่ต่างๆนานาสุดแท้แต่เหตุผลภาระของใครของท่าน ในบางบุคคลนะคะ เกิดท้อแท้ใจจนกระทั่งคิดว่าเรานี้เป็นคนบุญน้อยวาสนาน้อยบารมีน้อย จึงไม่มีโอกาสเหมือนผู้อื่นเขา เพราะผู้นั้น โชคดีมีโอกาสมากกว่าเราที่ไปได้ เราหมดโอกาสในชาตินี้ คิดผิดทางตัวเองเสียก่อนแล้ว แท้จริงนะคะ โอกาสย่อมมีอยู่ตลอดเวลาสำหรับทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย ทุกเวลา ทุกสถานที่ เพียงแต่ว่าเราไม่เข้าใจความจริงเท่านั้นเองล่ะค่ะว่าการปฏิบัติธรรมนั้น ความจริงแท้ เราใช้ใจเป็นผู้ทำ ใช้กายนี้ล่ะค่ะ เป็นสถานที่ในการทำ สำนักวัดวาอาราม เพราะฉะนั้นเมื่อผู้ใดมีความตั้งใจในการปฏิบัติจริง มีความใฝ่ใจจริง เขาย่อมมีโอกาสทำได้จริงในที่สุดค่ะ หากเขารู้และเข้าใจหลักแห่งความเป็นจริงว่า การปฏิบัติธรรมที่แท้จริงนั้นใช้กาย ของเรานี่แหละค่ะ เป็นสถานที่ ใช้ใจของเรานี่แหละค่ะ เป็นผู้ทำเท่านั้นเอง โดยพยายามรู้สึกตัวในขณะปัจจุบันอยู่เสมอว่า กายขณะนี้กำลังทำอะไรอยู่ กายอยู่ไหนก็ขอให้ใจอยู่ที่นั่น ใช้ใจจับดูกาย ใช้ใจรู้กาย ใช้ใจเฝ้าสังเกตดูกายในทุกอิริยาบถทุกการกระทำ ไม่ว่าจะพูด คิด จิตยินดียินร้าย ก็ให้รู้ดูไว้ให้รู้เท่าทันปัจจุบันขณะนั้นอยู่เสมอค่ะ ทำไปเรื่อยๆเช่นนี้แหละ เราเรียกว่าการฝึกสมาธิแบบลืมตา สมาธิตื่น หรือสมาธิในการงาน สมาธิเคลื่อนไหวหรือสมาธิธรรมชาติก็ได้สุดแท้ แต่เราจะเรียกเอง ซึ่งสามารถจะทำได้ใน คนทุกคนทุกเพศทุกวัย เป็นสันทิฏฐิโกค่ะ แปลว่า อันบุคคลผู้ปฏิบัติพึงรู้ได้โดยตนเอง ใครได้ยิน ก็รู้รสเอง ทำได้ทุกเวลาทุกสถานที่ทุกการกระทำ เป็นอากาลิโก คือไม่จำกัดกาลเวลา ทำได้ทุกเวลาที่เราจะทำนั่นแหละ อยู่ที่ว่าจะทำหรือไม่ทำเท่านั้น เป็นเรื่องที่ท้าให้มาพิสูจน์ได้ คือ เอหิปัสสิโก เรียกให้มาดูได้ตนเอง ทำตนเอง แต่ต้องพยายามเพียรทำจริงๆนะคะ ไม่ท้อถอยหรือทิ้งขว้าง ทำไปเรื่อยๆสม่ำเสมอ โดยอย่าหมายมั่นยึดถือที่จะให้ได้ผล อย่าอยากเห็นผล อย่าใจร้อน ทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันเต็มรอบเมื่อไหร่ ผลก็จะปรากฏขึ้น ให้รู้เองเมื่อนั้น พยายามทำให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพียรแล้วเพียรอีก ด้วยการมีสติ เฝ้าดูภายในกายในใจของตนเท่านั้น อันนี้ เราเรียกว่าโอปนยิโก คือน้อมเข้ามาใส่ตน น้อมเข้ามาดูที่ตนว่ามันเป็นอย่างไรในความจริงแท้ที่เป็นสัจธรรมจริงๆ จนกระทั่งเข้าใจและรู้แจ้งแทงตลอดสาย พร้อมทั้งปล่อยวางทุกข์ได้ในที่สุด เพราะจิตเข้าถึงอริยสัจสี่โดยสิ้นเชิง จนหมดทุกข์จริงๆ หมายถึงทุกข์ทางใจ อันนี้เข้าถึงและปล่อยวางจิตทุกตัวนี้ได้ว่าเป็นปัจจตังคือรู้ได้เฉพาะตน ธรรมแท้ๆนะคะ เป็นเรื่องของจิตภายในเท่านั้น ข้างนอกเป็นส่วนประกอบ หากจิตไม่ทุกข์ ทุกอย่างก็ไม่ทุกข์ ปัญหาข้างในก็ไม่มี ปัญหาข้างนอกก็ไร้ผล สมคำโบราณที่กล่าวไว้นะคะว่า คับที่อยู่ได้ แม้จะอยู่ที่แคบๆไม่มีอะไร หากใจสบายก็อยู่ได้อย่างเป็นสุข คับใจอยู่ไม่ได้ แม้จะอยู่กับที่กว้างใหญ่สะดวกสบายอุดมสมบูรณ์ทุกประการ แต่จิตใจไม่สบายแล้วก็ต่อให้ดีวิเศษแค่ไหน มันก็ไม่เอา จริงไหมคะ ทุกกายอยู่ได้ แม้จะอยู่กับความเหนื่อยยากความลำบากทางกายแค่ไหน หากใจสบายก็อยู่ได้อย่างสบาย แต่ถ้าเมื่อใดทุกข์ใจก็ย่อมอยู่ไม่ได้ หากอยู่แล้วจิตใจไม่สบาย ให้ดีอย่างไร มันก็ไม่อยากอยู่อย่างแน่นอน นี่แหละค่ะ พระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ว่า สุขทุกข์หรือความพ้นทุกข์นั้น มีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน อยู่ ทุกอย่างอยู่ที่ใจ เพราะฉะนั้นให้ฝึกใจอยู่กับหน้าที่ ด้วยมีการมีสติรับรู้อยู่ปัจจุบันของกายและใจในทุกอิริยาบถนั่นเองค่ะ ฝึกสมาธิกับการทำงานไปก่อน หากทำใจ ตั้งใจทำจริงแล้ว ก็จะถึงจริงเช่นกัน เพราะมันอยู่ในหลักของสติปัฏฐานสี่คือจับกายรูปเข้าสู่นาม นั่นแหละขอให้มั่นใจและทำจริงเท่านั้น ส่วนใคร มีโอกาสได้ปลีกวิเวก ได้ไปปฏิบัติธรรม ตามวัดตามวา ก็ขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีกับโอกาสอันดีของเขา ใจเขาสบายได้กุศลจิต เราก็คือขึ้นชื่อว่ามุทิตาจิตอีกด้วย ถ้าหากคุณชอบธรรมะนี้ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะได้รับธรรมะดีๆต่อไป เพื่อจะได้นำไปโยนิโสและนำไปประพฤติปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมตามโอกาสต่อไป ณ โอกาสวันนี้ก็ขอขอบพระคุณที่ได้เข้ามาติดตาม รับฟัง และ ได้มาร่วมโยนิโสมนสิการ ด้วยกันนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ